สิไปไสอันนี้น่ะ คือแต่งตัวงามแท้นี่
ไปนาตึงเกี่ยวข้าว ไปตลาดน้ำนน
เกี่ยวข้าว ไปกับไผเกี่ยวข้าวน่ะ
ไปกับแม่ แม่เพ็งกับแม่ตู้เฮา
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ โดยพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้อง อยู่นา ยังบ่ได้ออกไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งลูกชายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเฮียนขี่รถถีบพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากได้รถถีบนะ เพิ่นว่ายังขี่บ่เป็นก็นี่ก็ยืมรถถีบหมู่มาขี่เพิ่นว่าเนาะ หมู่มาดิ้นนำกันแต่เช้า ขี่เป็นบ่หำ
เป็น
ไปลองเบิ่ง ค่อยขี่เด้อ กำลังเฮียนพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮียนได้สองสาม เพิ่นเฮียนขี่นำหมู่เพิ่นได้สองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้เพิ่นอยากได้รถถีบ บ่มีรถถีบพี่น้องเอ้ย พ่อยังหาเงินให้บ่ได้อยู่ ขี่กลับไปกลับมานะหำเด้อ โอ้ ขี่เป็นแล้วเนาะ ขี่ถีบนำหมู่ เฮียนนำหมู่จนเป็นแล้วกะ กลับมาบัดนี้ กลับมาอยู่ ขี่กลับมาลองเบิ่งอยู่ ค่อยเฮียนเด้อ รถถีบเพิ่นเพเด้อ โอ้ เบิ่งทาง เบิ่งทาง ค่อยขี่มา โอ้ ขี่ถีบเป็นแล้วนี่เนาะ เจ้าเฮียนเหิงปานใดหำน่ะ เฮียนขี่เหิงปานใด
เฮียนขี่วาน
วานนี่ โอ้ สบายดีเพิ่นก่อนดุ
สบายดี
โอ้ เฮียนขี่วานนี่บ่
โดย
โอ้ เป็นแล้วบ่บัดนี้
เป็น
พอได้อยู่เนาะ อย่าฟ้าวไป เออ อยากได้บ่ถีบใหม่
อยากได้
เบิ่งกล้องได้ไหมน่ะ
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่ โอ้ อยากได้อยู่พี่น้องเนาะ นี่รถถีบหมู่เพิ่น เออ อยากได้อยู่เพิ่นว่า อยากได้ก็นะ พอหาเงินหาได้ก่อนเนาะ ใช้หมู่เจ้าน่ะ ไปทางไหนล่ะ ลี้อยู่ป่าพุ้นบ่ เออ ผมบ่เห็นกับผู้นั้น ขี่เมือเถียงผู้นั้นผู้ ขึ้น ขี่เบิ่งบาดนี้ ขี่เบิ่ง โอ้ พี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นก็เฮียนขี่นำหมู่จนเป็นพี่น้องเนาะ หมู่เพิ่นมาดิ้นแต่เช้า ขี่ถีบไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว ขี่ไวเด้อ ระวังล้มเด้อ ไปเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นกะขี่ถีบเฮียนนำหมู่พี่น้องเอ้ย กำลังสิเป็นเนาะ ตอนนี้กะบ่าวเผยกำลังสิเกียมตัวออกไปเฮ็ดเวียกแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี่กะจูงงัวไปแล้วเนาะ จูงงัวกินหญ้าแต่เช้าพุ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปแล้วลูกชายกับพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะแดด โอ้ แจ่มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ทั้งลูกเมียกะเพิ่นสิขึ้นไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแรกเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยบ่าวเผยก็ยังบ่ได้ขึ้นไปเกี่ยวนำดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ เป็นมื้อต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สองสามมื้อบ่าวเผยสิมาเกาะเกี่ยวมัด ก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวสุกแล้วเนาะ เริ่มคึบแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวเผยก็ได้ ทั้งมื้อก็สิได้หยุดเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวสุกหลายแล้ว ไปเบิ่งลูกชายขี่รถถีบพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าไล่ลูกชายอยู่เนาะ ขี่นำหมู่ก่อนเพิ่นว่าเนาะ เฮียนบ้านนี่เป็นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ภาพก็อยากจากสั้นเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าใช้มือจับแล้วพอเผยก็ย่างมา ตอนนี้ไม้กระชันก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลุกก็บ่ตื่น <laughs> เฮ็ดใดก็บ่ขึ้น ไม้กระชัน เปิดใดก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย สมว่าเพิ่นน็อกมาดี <coughs> ไผเด้มานั่งนี่เนาะ ลูกไผเด้นี่ เฮ็ดหยังเด้ สบายดีลูกหล่ะ
สบายดีป้าลุง
โอ้
เฮาอยากได้รถถีบใหม่
ฮะ
เฮาอยากได้รถถีบใหม่
เอ้า เจ้าก็อยากได้รถถีบบ่ ขี่เป็นอยู่บ่ จังอยากได้รถถีบนะ
ขี่เป็นอยู่
เฮ้ย บ่มีเงินซื้อแล้ว พ่อหาเงินให้บ่ได้แล้ว
หาเงินเองติ
เอ้า พ่อก็อยากซื้อให้ลูกอยู่ แต่พ่อบ่มีเงิน สิไปไสอันนี้นะ คือแต่งตัวงามแท้นี่
ไปนาเทิงเกี่ยวข้าว ไปตลาดน้ำนน
เกี่ยวข้าว ไปกับไผเกี่ยวข้าวนะ
ไปกับแม่ อันแม่เพ็งกับแม่ตู้เฮา
โอ้ อ้ายรุ่นเด้ซะ
อ้ายรุ่นจักอยู่ไส
เออ ไปหลิ้นนะบ่
ไปหลิ้นแล้ว
กินข้าวกับหยังเจ้ามื้อนี้ลูก
กินข้าวกับอันจิ๊น
กับซี้น โอ้ย อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
โอ้ เอิ้นพี่น้องไปเกี่ยวข้าวนำเลยกว่า
พี่น้องไปเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ
เออ เกี่ยวข้าวนาไผว่าเด้อ
เกี่ยวข้าวนาไผว่าเด้อ
เออ ป้าลุง
ป้าลุง
อะไรถีบบ่เจ้า ขี่เป็นบ่เนาะ
ขี่เป็น
เออ ไผสิไปส่งเจ้าอยู่นาเทิงอันนี้
แม่เพ็ง
แม่เพ็ง คือผู้งามแท้เจ้าเนาะ โอ้ยเนาะ คำค้างนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นสิแต่งตัวขึ้นไปเกี่ยวข้าวนาอยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ นาใกล้นาอานุ่นพุ่นแหละเพิ่นว่า ลูกสาว กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ ได้หยังขึ้นกินเที่ยงๆ แท้ มีแนวกินอยู่บ่
บ่มี
บ่มี กินกับหยังซะบ่มี
กับหอยแน่
ฮะ
กับหอยแน่
กับหอย เออ สุกหลายแล้วบ่ข้าวอยู่นาลูก
สุกหลายอยู่
สุกหลายอยู่ โอ้ สุกหลายอยู่เพิ่นว่า
ไปใต้อารุณบ่กินนี่
แม่น อ้ายรุ่นขี่ถีบ เฮียขี่ถีบ ขี่ถีบมาเวิร์น อารุณ
มาเวิร์นบ่
แม่น อ้ายเวิร์น มาดินนำหมู่ เฮียนรถถีบ มื้อวานนี้
มื้อวานนี้
แม่น อ้ายรุ่นก็เป็นแล้ว อ้ายรุ่นว่าอยากได้รถถีบกะพ่อยังบ่มีเงินซื้อให้ คือกับแพรวานี่แหละ <laughs> ไผสิอยู่นาเลี้ยงงัวพี้ซะ
อันอ้ายอรุณ
อ้าว อ้ายรุ่นไปดินเลยเด้
บ้าแล้วดิน
ว่านี่บ่
บอกว่าเพิ่นว่าจะไปตลาดนำอานุ่น
เออ ไปยัง
นำอานุ่น
มีไผเบิ่งได้
แม่ขึ้นเกี่ยวข้าวได้ลูก
โอเคเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ไปผู้อ้ายรุ่นขี่กลับมาอีกผู้ มาไปเบิร์นบ่ มานำกันอีกแล้ว ทางภรรยาเพิ่นก็สิเตรียมตัวไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยก็ยังบ่ทันได้ไปเกี่ยวดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ให้ทางภรรยาไปเกี่ยวก่อน เพราะว่าออกไปเฮ็ดเวียกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จักมื้อพุ้นแหละบ่าวบุญเผยสิมาเกี่ยว อยู่เกี่ยวเนาะพี่น้อง โอ้ สบายดีสาวบุญเพ็ง
สบายดี
โอ้ มื้อแรกบ่นี่
มื้อแรก แหกมื้อนี้ฮะ
แหกมื้อนี้
ทั้งเกี่ยวมื้อเดียวกันเลย
อ๋อ ทั้งแหกทั้งเกี่ยวมื้อเดียวกันเลย
โดย
สุกหลายเติบเลยบ่
หลายเติบแล้ว สามไฮ่
สามไฮ่ โอ้
สามไฮ่แหละ
เกี่ยวผู้เดียวสิได้อยู่บ่ ข่อยบ่ได้อยู่เกี่ยวนำเนาะ
<laughs> เกี่ยวไปเรื่อยๆ แหละ
ไปเรื่อยบ่
โดย
เออ
ไปตู้
บ่มีคนมาแล้วแบบให้รับจ้างหยังเกี่ยวบ่
เออ อยากจ้างอยู่ <laughs> แต่ก็บ่มี
ฮะ
บ่มีเงินเนาะ
บ่มีเงินบ่ โอ้
ก็เลยเกี่ยวเองนี่แหละ
เออ ซำเฮาจ้างอะมีบ่คนมาเกี่ยว
มี
โอ้ เพิ่นจ้าง เป็นบางบ่อนเพิ่นจ้างแบบใด
บางบ่อนก็มื้อละแสน บางบ่อนก็ 80
โอ้ บางบ่อนก็มื้อละแสน
โดย
ที่ให้ว่าแพงในมื้อหนึ่งเนาะ
โดย ต่อมื้อ
ต่อมื้อ บางมื้อก็ 80,000 พี่น้องเอ้ย เออ คือบ่จ้างเอานำแหน่เจ้ากะเนาะ
มีเงินนี่แหละ
เอาบ่ เออ ผ่อนไวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวบุญเผย
หลาย พอได้แม่ซื้อไว้ซื้อขนมให้
ออกไปเฮ็ดเวียกเนาะ
ซื้อนม
ซื้อนมซื้อขนมให้ลูก
ไว้ซื้อน้ำมันนี่
เติมน้ำมันเนาะ เฮ็ดเวียกเนาะ เติมน้ำมัน พี่น้องเฮาก็คอยเกี่ยวไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกะมันบ่หลาย สิไปจ้างเพิ่นกะ โหย มื้อละแสนพู้นเนาะ สาวบุญเพ็ง
โดย
เพิ่นจั่งมากะ
มา
จ้ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้าคนก็ 500,000 เท่าเนาะ
ห้าคนก็ 500,000 10 คนก็ล้านหนึ่งพอดี เด้อ พี่น้อง เอาเงินมาใช้เนาะ <laughs> ขึ้นไปเลยบ่ มันมีไผอยู่บ่
ขึ้นเบิดเลย
อ๋อ งัวก็ได้
แม่ตู้ก็ขึ้นเอาหลานอยู่พุ้น
ขึ้นเอาหลานเนาะ แล้วใช้ว่าหลานน้อยสิไปเกี่ยวข้าวซะ
เกี่ยว
ฮะ สิได้ขึ้น ฮะ
ไปตลาด
ไปยังตลาด
กิน
หืม
กินน้ำหวาน
โอ้ย บ่แซ่บดอก ฮะ พี่น้องเอ้ย น้องสาวน้อยเพิ่นก็อยากไปตลาดอีกแหละ โอ้ย มีเงินแท้เนาะ พ่อมีเงินให้เด้อ เอ้ย
เงินมามีอยู่
ไส
เอ้ย เงิน 5,000 กีบ
ให้เงินเจ้าน่
ะ เงินเหนียว
เอ้ย เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ทางสาวแพรวาเพิ่นสบายดีป้าลุงก่อน สบายดีลูกหล่า สบายดีก่อน
สบายดีป้าลุง
ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย คือสิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศนำไฮ่นำนาเนาะพี่น้องเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ย ก็คือทางลูกชายแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮียนรถถีบมื้อแรกก็มื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นพอดีเพิ่นว่าเนาะ เฮียนรถถีบนำหมู่พี่น้องเอ้ย อยากได้รถถีบเด้เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าทางพ่อว่าหาเก็บเงินพ่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็ทางภรรยากับลูกก็พากันไปเกี่ยวข้าวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบุญเผยก็บ่ได้อยู่เกี่ยวนำดอกพี่น้องเอ้ย อาจจะเป็นมื้ออื่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้มัดแล้วก็เก็บกู้เกี่ยวหั้นแหละพี่น้องเนาะ เทื่อย่านฝนตกมาได้พี่น้องเอ้ย โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปพ้อพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้อำลาพาจากแล้วไปเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางบ่าวแสนเพิ่นว่าให้ออกไปถ่าอยู่ข้างนอกเด้อเพิ่นว่าเนาะ โดยจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน FC ทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยก็คือสิได้ออกเฮ็ดเวียกคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย สาวบุญเพ็งเพิ่นไปกับลูกเต้าเนาะ เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบาย